ถ้าถามว่านะครับออกกำลังกายแล้วเหนื่อยไหม นะครับเหนื่อยนะครับไม่มีไม่เหนื่อย ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยเราจะลงมือทำแล้วก็เต็มที่กับมัน อันนี้คือสภาพตอนที่นักเรียนพัก ถ่ายมาให้ดูก่อน ตัดตอนเหนื่อยเอามาใส่ช่วงแรก ดูเป็นยังไงครับ ไม่มี acting ไม่มีเตรียมแต่อย่างใด นะครับก้มจริง ๆ พักจริง ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่าเล่นโปรแกรมอะไรบ้าง จะบอกไปก่อนว่าคนนี้ค่อนข้างแข็งแรงนิดนึง นะครับผมใช้น้ำหนัก 12 กิโล นะครับถือเป็น goblet squat ถือน้ำหนักไว้ด้านหน้านะครับ ย่อ squat หนึ่งครั้ง ยกขึ้นเหนือศีรษะครั้งหนึ่งแล้วลงมาใหม่ เพื่ออะไรเพื่อจะใช้หัวไหล่นะครับ หัวไหล่ด้านหน้า anterior deltoid เนี่ยให้ทำงานนิดนึง แล้วก็ย่อลง squat เน้นต้นขากับก้น นะครับ จริง ๆ ยกก็ได้ไม่ยกก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้แขนทำงานเนี่ยพยายามยกศอกขึ้น นะครับ อย่าให้ข้อศอกชิดลำตัวลองฝึกดู นะครับ น้ำหนักนี้เอาเท่าที่ได้เลยนะครับ แต่ละคนไหวแค่ไหนแค่นั้น นะครับ ไม่ชอบเล่นหนักเล่นเบาๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่แข็งแรงแล้วเนี่ยเล่น 20 ครั้งก็แล้วไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักมีผลนะครับกับโปรแกรมลองฝึกดู นะครับ jack squat เห็นไหมใช้ kettlebell 8 กิโลนะครับ ทุกครั้งที่กางขากว้างเนี่ย เราจะย่อลงแตะพื้นนะครับ พอยืนขาชิดเราไม่ย่อ นะครับ เราจะย่อเฉพาะตอนขากว้าง นะครับ กระโดดสลับซ้ายขวาเอาเท้าแตะดัมเบลหรือวัตถุอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นกระโดดนิดนึงจะเหนื่อยนิดนึง อันนี้เล่นติดกัน 60 วินาที รู้เรื่องนะครับ วันนี้โปรแกรมเข้มข้นนิดนึง ใครไหวลองทำตามดู ใครไม่ไหวก็พักก่อน นะครับ เหมือนจะง่ายแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ บางทีแค่ 30 วิก็สั่นแล้ว นะครับ มือใหม่ไม่แนะนำให้ cardio ขนาดนี้เหนื่อยไปหน่อย นะครับ อันนี้นักเรียนมีค่อนข้างมีประสบการณ์แล้วก็แข็งแรง นะครับ วิ่งระยะมาราธอนได้ก็คือไม่ธรรมดาละ นะครับ วันนี้นักเรียนไม่ค่อยได้ cardio ผมก็เลยพาฝึกโปรแกรมที่ลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นในใครที่อยากน้ำหนักลดหรือว่า burn เยอะๆนะครับ เข้มข้นหน่อยลองฝึกดู นะครับ ก็มีหลายท่าเหมือนกันลองเลือกดูนะครับ จะ squat
จะกระโดด high knee
นะครับ จะ jack squat นะครับ ได้หมดลองฝึกดูไม่ยากนะครับ กระโดดสลับซ้ายขวานะครับ ลองมือใหม่แนะนำไม่ต้องใช้น้ำหนักก็ได้ นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งคลิปที่ผมถ่ายเก็บไว้แล้วก็นำมาตัดต่อให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าเราเล่นในโปรแกรมที่เหมาะกับเรา มันก็จะง่ายทันทีเลย อย่างเช่นเล่น 10 ครั้ง นะครับ อันนี้เป็น dumbbell swing นะครับ ใช้น้ำหนักประมาณ 15 โล 12 15 เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ค่อยมีใครเล่นน้ำหนักนี้นะครับ ค่อนข้างหนักนิดนึง นะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเล่นให้มันง่ายเราก็ใช้น้ำหนักเบาๆนะครับ เล่นประมาณ 20 ครั้งนะครับ ใช้ทั้งตัว ขาก้นหลังแขนไหล่ นะครับ อันนี้การจับมันจะไม่ค่อยถนัดนิดนึง เพราะมันเป็นดัมเบล เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับท่านี้ก็คือ kettlebell นะครับ ที่มีหูลองฝึกดู
แนะนำมือใหม่นะครับ ใช้น้ำหนักน้อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ท่าไหนที่มีการกระโดด
มันก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ดูแล้วทำไม่ไหวก็แยกเล่นทีละท่าก็ได้นะครับ ท่าละเซต2เซตก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ พอเริ่มแข็งแรงขึ้นก็เริ่มเป็น 3 เซต นะครับ พอแข็งแรงขึ้นอีกแล้วก็ลดเวลาพักลง นะครับจาก1นาทีครึ่งเหลือ1นาที นะครับเหลือ30วิลองฝึกดู นะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ผมจะเน้นการ ออกกำลังกายที่เข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องนะครับทุกครั้งที่เบรกเนี่ยนักเหนื่อยตลอด นักเรียนเหนื่อยตลอดลิ้นพันแล้ว นะครับตอนจบก็จะเล่น Smith Machine นิดนึงนะครับเล่นเครื่องสมิธเล่น hack squat นะครับก็จะมีขากว้างขาแคบ แล้วก็ขาซูโม่ นะครับเล่นหลายๆมุมนะครับหลายๆมัดใช้กล้ามเนื้อทำงาน ไปพร้อมๆกัน นะครับน้ำหนักที่ใส่เครื่องก็จะมี5กิโล10กิโล นะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับถ้ามือใหม่ผมก็จะเล่นเครื่องนี้เหมือนกันแล้วก็ไม่ใส่น้ำหนัก เพราะฉะนั้นระดับความลงสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่แต่ละคนนะครับคนไหนตัวเล็กหน่อยก็ปรับให้ต่ำนิดนึงเพราะเวลาเราพลาดเราจะได้ save ได้ข้างล่าง นะครับยิ่งลงต่ำก็จะทำงานกล้ามเนื้อขาจะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับลงต่ำกว่าหัวเข่าก็ โดนก้นแน่นอนถ้าลงไม่ลึกมากก็จะโดน quadriceps ต้นขาด้านหน้าอันนี้ขาชิดเห็นไหมฮะขาชิดก็จะกินมาด้านข้างนิดนึงนะครับขากว้างก็จะกินไปด้านใน ลองฝึกดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ่ายสั้นๆ นะครับเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับเหนื่อยหมดนะครับทุกคนเหนื่อยออกกำลังกายเหนื่อยเหมือนกันแต่ก็ต้องลงมือทำเช่นเดียวกัน